สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชม องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เป็นพระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองร่องชาติ ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มี เอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองร่องชาติแบบนี้ เป็นพระสมเด็จที่ สร้างไว้ให้สำหรับ เจ้าขุนมูลนายคนชั้นสูง พระชุดนี้ ลักษณะแบบนี้ เคยมีคนพบเจอที่เพดานโบสถ์วัดระฆัง ก็เลยจึงเรียกกันว่า พระปลูกเพดานโบสถ์วัดระฆัง แต่ความจริงก็ยังพบเจอได้อีกหลายที่นะครับ โดยเฉพาะตาม บ้านขุนน้ำขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ในอดีต พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับ จุดสังเกต อันดับแรกเราก็ต้องดูตรงฐานสิงห์ ฐานสิงห์ของพระยุคปลาย จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง จากนั้นก็มาดูตรงฐานล่างสุด หรือฐานเฉียง ปลายฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย แล้วก็มาดูร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ จากนั้นเราก็ขึ้นไปดูตรงการนั่ง พระยุคปลายจะเห็น หน้าแข้งซ้ายเล็กคมเป็นสัน แล้วก็จะมีรูปร่างของพระบาทซ้าย ในตำแหน่งนี้ ซึ่งตรงกับข้อศอกขวาพอดีนะครับ จากนั้นเราก็ดูตรงใบหน้า ใบหน้าของพระยุคปลายจะมีหลายแบบ องค์นี้มีลักษณะคล้ายๆกับผลมะตูม จากนั้นเราก็มาดูตรงเส้นบังคับพิมพ์ พระองค์นี้เนื่องจากมีการ ลงรักไว้ค่อนข้างจะหนา จึงมองไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ แม้กระทั่งพระเกศ ซึ่งอาจจะพลาดซุ้มออกไปนะครับ แต่การลงรักทำให้เรามองไม่เห็น พระองค์นี้มีธรรมชาติของความเก่าชัดเจนนะครับ การลงรัก ลงชาติก็ค่อนข้างจะหนา เนื้อของรักของชาติก็หลุดล่อนออกไปเป็นบางส่วน ซึ่งเป็นธรรมชาติของความเก่า เนื้อหา มีสีออกเป็นสีน้ำตาล ซึ่งน่าจะเป็นสีของน้ำรักที่คุมไว้ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ สังเกตดูเส้นสายต่างๆซึ่งมีความพลิ้ว เส้นสายเป็นธรรมชาติ พระที่มีการลงรักปิดทองถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่านะครับ เพราะว่า เป็นพระที่ถูกคัดสรรมาแล้วว่าเป็นพระที่มีเส้นสายที่งดงาม จากนั้นก็มา ลงรักปิดทองไว้ สำหรับเจ้าขุนมูลนาย แล้วก็เพื่อที่จะเก็บรักษาไว้ ให้คนรุ่งหลังได้เชยชมกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีบิดมีเบี้ยว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ซึ่งเกิดจากความเก่า เนื้อที่หลุดร่อนออกไป สีของเนื้อก็แตกต่างกับด้านหน้า ด้านหลังนี้สีจะเป็นสีน้ำตาล ค่อนข้างจะอ่อนกว่าด้านหน้านะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบก็ มีให้เห็นอย่างชัดเจน ส่วนมวลสารต่างๆประเดี๋ยวก็ต้องมาดู ด้วยกล้องกำลังขยายสูง ใครที่พบเจอพระที่มีการถนอมเนื้อพระไว้แบบนี้ ไม่ว่าจะถนอมด้วยอะไรนะครับ จะปิดทองหรือไม่ก็ตาม ถ้าเก็บได้ก็ควรจะเก็บนะครับ เพราะว่าอนาคตจะเป็นพระที่ ดูง่าย และก็ทรงคุณค่า ด้านข้าง สิ่งที่เราจะต้องดูก็ต้องดูตามขอบ ถึงแม้พระองค์นี้จะมีการลงรักทั้งองค์นะครับแต่ว่าตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ลักชาติที่ลงไว้ก็ค่อนข้างจะหนานะครับ เนื้อบริเวณขอบก็มีรอยปีรอยแยก มีความเก่าลงไปเกาะจับติด ส่วนด้านใน องค์พระก็ งดงามเส้นสายสมบูรณ์นะครับ ลำคอค่อนข้างจะสูงสอดรับกับหน้าอกที่ สูงเด่น ซอกแขนลึกนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่แน่นอนเพราะว่ามีชายจีวรตรงนี้นะครับ พระบาทซ้าย เราก็พอมองเห็น ส่วนฐานต่างๆก็เส้นสายเป็นธรรมชาติ ฐานล่างสุดเราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจนนะครับ มาดูภาพในมุมนี้บ้างนะครับ ก็ผมบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่โอเคนะครับ เส้นสายต่างๆก็งดงามสมบูรณ์ เป็นพระที่มีพุทธศิลป์ ที่จำลองมาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ เราจะเห็น องค์พระที่มีความงดงาม เราจะเห็น ลักทองที่ติดไว้ มีความเก่าเป็นธรรมชาติ สิ่งที่หลุดก็หลุดออกไปตามธรรมชาติ สิ่งที่ยังติดอยู่ก็ ยังคงงดงามนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านบน ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ เส้นสายสมบูรณ์งดงามคลาสสิกนะครับ ถ้าใครมีพระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้ พยายามให้เก็บไว้ใน สภาพเดิมๆนะครับ อย่าไป เช็ดอย่าไปล้างอย่าไปแกะลักออกนะครับ เพราะว่าถ้าทำไม่เป็น ก็จะทำให้พระ เสียหาย พระแท้กลายเป็นพระเก๊ กลายเป็นพระที่ดูยากไป ตอนนี้เรามาดู ภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้า สังเกตดูเนื้อนะฮะมีการเซตตัวชัดเจน เนื้อมีความสูงความต่ำด้านในเนื้อก็ มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะครับ ลักทองที่ติดอยู่ก็ยังงดงาม ลักชาติลงไว้ค่อนข้างจะหนานะครับ ความเก่าทำให้หลุดล่อนออกไป ภาพนี้เป็นภาพของพระเกศ ซึ่งมีลักษณะที่ งดงามอ่อนช้อย แล้วก็เหมือนจะพาดซุ้มออกไป แต่ลักที่ลงไว้ค่อนข้างจะหนาทำให้มองไม่เห็น สีน้ำตาลที่เราเห็นนี้ก็เป็นลักษณะของความเก่าลงไปเกาะจับติดนะครับ ลักทอง ชาติส่วนนี้ก็ยัง มีครบนะครับแต่ความเก่าลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกนะครับ เนื้อมีการเซตตัวมีความสูงความต่ำชัดเจน สีของเนื้อพระเป็นลักษณะของธรรมชาติ มีหลากสีผสมปนเปกัน ในบริเวณซอกแขนทั้งสองข้าง รักชาติก็ยังติดอยู่ แต่ก็มีขี้ฝุ่นลงไปเกาะจับติด พระองค์นี้น่าจะเก็บไว้ในพื้นที่เปิดนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงวงแขน เนื้อในจริงๆจะออกเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลที่เราเห็น นอกจากเป็นสีของ น้ำรักที่คุมไว้ ก็ยังเป็นสีของ ความเก่าลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ เนื้อก็มีการเซตตัวชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพของเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ สิ่งที่เราดูนี้เราไม่ดูเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆ แต่เราจะเน้นในเรื่องของ ความเก่าและก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์นะครับ อาจจะมองลำบากหน่อย แต่ ถ้าเราเคยชินเราก็จะสังเกตได้ ตรงนี้เป็นฐานบัว ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะครับ ภาพนี้ก็เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ ฝั่งซ้าย เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ เนื้อมีความสูงความต่ำที่ฝุ่น ที่ผงความเก่าลงไปเกาะจับติดค่อนข้างจะหนานะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุด หัวฐานฝั่งขวานะครับ ถ้าเป็นองค์ที่ไม่มีการลงรักหนาแบบนี้ เราจะเห็นปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย ภาพนี้เป็นปลายฐานล่างสุดด้านซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นแขนขวา ลักษณะของธรรมชาติที่ปรากฏให้เราเห็น ถือว่าเป็นสิ่งที่ งดงามคลาสสิก เป็นสิ่งที่ มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณนอกเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นไอเส้นซุ้มนะครับ วันนี้ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตดูลักทองนะฮะ ยังติดอยู่ครบถ้วน ส่วนนี้ ลักชาติยังติดอยู่ แล้วก็มี ขี้ฝุ่นลงเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพตามขอบ ถ่ายเห็นถึงความเก่าของลักที่หลงไว้ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพตามขอบ แล้วก็ ตรงบริเวณเนื้อพระ เราจะสังเกตเห็นว่า มีมวลสารปรากฏอยู่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพแผ่นหลังนะครับ เนื้อมี การเซ็ตตัว มีรอยแตก มีมวลสารประเภทจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ ลักชาติลงไว้หนานะฮะ เราเห็นเป็นชั้นแบบนี้ ภาพนี้ก็เป็นภาพบริเวณด้านหลังเช่นเดียวกัน เนื้อพระก็ยังมีรอยแตกให้เห็น เม็ดนี้น่าจะเป็นเม็ดของมวลสาร ซึ่งเป็นลักษณะ ดินสีเขียวนะครับ เราเห็นจุดขาวๆของผงวิเศษผงพุทธคุณปรากฏ ให้เราเห็นทั้งองค์ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า ถัดลงมาก็เป็นลำคอแล้วก็หน้าอกนะครับ ทองคำถึงแม้จะติดไว้ มีอายุ100 กว่าปี แต่ก็ยังงดงามเหลืองอร่าม เนื้อบริเวณหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น วงแขนก็วางเป็นธรรมชาติ เส้นสายมีความพลิ้ว พระองค์นี้เป็นพระที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด สังเกตได้จาก มีความเก่าลงไปเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะ พระสมเด็จที่เก็บไว้ในพื้นที่เปิดจะเป็นพระสมเด็จที่ ดูง่ายกว่าพระสมเด็จที่ เก็บไว้ในหีบนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า เราจะเห็นความเก่าชัดเจน แล้วก็ เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงกว่าพระที่เก็บไว้ในหีบ ถ้าเราศึกษาแบบเก่า โดยเอาพระต้นแบบ มาเป็นตัวตัดสิน ในการดูพระแท้หรือพระเก๊ ถือว่าเป็นการศึกษาที่ ไร้ประโยชน์นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระ แต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็แตกต่างกันไปนะครับ พระถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด กับพระที่ถูกเก็บไว้ในหีบก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นเราจะเอาพระต้นแบบ เพียงไม่กี่องค์ จะนำมาตัดสิน ว่าพระองค์อื่นแท้หรือเก๊ก็ ไม่ได้นะครับ เราควรจะเน้นในเรื่องของ ความเก่าแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับก็ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการ พิจารณาพระสมเด็จ จากนั้นก็มาดูตรงบริเวณ เนื้อในด้านหลัง พระที่มีการลงรักทั้งองค์แบบนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ น้อยกว่าพระที่มีการลงรักไว้แบบบางๆนะครับ บางครั้ง เราอาจจะไม่เห็นรอยปริรอยแยกรอยแตก หรือเนื้อที่มีความสูงความต่ำ หรือรอยปูไต รอยหนอนด้น รอยพุน แต่เราก็ต้องอาศัยการพิจารณา ในรูปแบบอื่นเช่น การดูขอบ ดูรอยแตก ดูสีสันของเนื้อพระ พระเก่า พระแท้ สีที่ปรากฏให้เราเห็นจะ แตกต่างกันไป จะมีหลายสีผสมปนเปกัน ไม่ใช่เป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่ามีเนื้อที่เปิดค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้กำลังหยดน้ำยาลงไป น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง ซึ่งตรงกับคำโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับหลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองไว้ทั้งองค์ แล้วก็เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไรนะครับ ความเก่าเราสังเกตได้จากลักษณ์นะฮะ ลักษณ์เก่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีแห้งมีเหี่ยว มีพองมียุบสมปนเปกันไป แล้วก็มีการกระเทาะออกไปตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นลักษณะของดินกำแพงนะครับ นี่เป็นลักษณะของดินสีเหลือง พระสมเด็จมีเอกลักษณ์ที่สำคัญ นั่นก็คือเนื้อหามีความหนึบนุ่ม ดูแล้วมีชีวิตชีวา แต่ถ้าพระเลียนแบบ พระที่อายุไม่ถึงยุค หรือพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เวลาเราดูก็รู้สึกว่าแข็งกระด้างไม่มีชีวิตชีวานะครับ สีของเนื้อพระก็สำคัญ พระแท้พระเก่าจะมีสีสันที่หลากหลาย อย่างเช่นตำแหน่งนี้มีสีอ่อน สีเข้ม สีอ่อน ผสมปนเปกันไปนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ พระเกศของพระองค์นี้น่าจะพาดซุ้มออกไปนะครับ แต่เรามองไม่เห็น เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นของ รักชาตินะครับ ซึ่งยังหลุดไม่หมด พื้นที่ส่วนล่างนี้เป็นเนื้อพระที่ รักชาติหลุดออกไปหมดแล้วแต่มีของเก่า ลงไปเกาะจับติดนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของธรรมชาติ มีทั้งสีแดงของชาติสีดำของรัก และก็สี ของทองคำ ผสมปนเปกันไปนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เป็นพระยุคปลาย ซึ่งจำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เป็นพระที่มีการลงรักปิดทองร่องชาติ เป็นพระที่ทรงคุณค่า เส้นสายงดงามสมบูรณ์ ความเก่าชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็โอเคนะครับ ใครได้ครอบครองบูชา พระสมเด็จก็ขอให้เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนา นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ